สื่อตีข่าวเจอร์เก้นคล็อปเต็งคุมมาดริดหลังจากที่สโมสรราชาชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับประกาศแยกทางกับชาบี้อลอนโซเรียบร้อยเนี่ยล่าสุดนะครับสื่อในเยอรมนีครับอย่างสกายเยอรมันครับรายงานว่าเจอร์เก้นคล็อปครับกลายเป็นเต็งหนึ่งครับในการรับตำแหน่งกุนซือคนใหม่ของราชันชุดขาวนะครับแต่ว่าอาจจะต้องรอในซัมเมอร์หน้าครับโดยมาดริดเนี่ยเพิ่งจะตัดสินใจปลดชาบี้อลอนโซนะครับแบบกระทันหันเลยแล้วก็แต่งตั้งอัลวาโรอาเบลัวครับอดีตนักเตะของทีมมาเป็นกุนซือขัดตาทัพซึ่งปัจจุบันเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปนะครับทำงานเป็นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลให้กับเรดบูลอยู่ครับแล้วก็มีสัญญาระยะยาวแต่ว่ามาดริดเนี่ยก็เป็นสโมสรที่น่าสนใจถ้าเจอร์เก้นคล็อปจะกลับมารับงานคุมทีมอีกครั้งนะครับโดยสื่อในเยอรมันเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่ามาดริดนะฮะยังไม่รีบหากุนซือถาวรในช่วงนี้เนี่ยถ้ายังใช้ขัดตาทัพจนจบซีซั่นแล้วจะไปหากุนซือคนใหม่เนี่ยชื่อของเจอร์เก้นคล็อปเป็นตัวเต็งเลยครับเพราะว่าคล็อปเนี่ยก็พร้อมจะเข้ามารับงานมาดริดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสโมสรมาดริดเนี่ยเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีแรงจูงใจที่สามารถดึงคล็อป comeback กลับมาคุมทีมข้างสนามได้นะครับซึ่งมาดริดตอนนี้เนี่ยกำลังเฟ้นหาโค้ชคนใหม่อยู่ก็จริงครับแต่ว่าก็ต้องดูผลงานของอาเบลัวด้วยว่าขัดตาทัพเนี่ยผลงานมันจะประคับประคองซีซั่นนี้ไปอย่างไรกันบ้างซึ่งแน่นอนครับหลายๆคนก็คาดการณ์ว่าคล็อปเนี่ยจะเป็นที่สนใจของมาดริดอย่างแน่นอนแล้วน่าจะเป็นตัวเต็งจ๋าเลยถ้าเกิดว่าคล็อปตัดสินใจรับงานนี้นะครับซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูครับเพราะว่านักข่าวก็มีสัมภาษณ์คล็อปเหมือนกันคล็อปก็บอกว่าเซอร์ไพรส์กับการแปลกใจที่มาดริดปลดอลอนโซแต่อนาคตเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้เอ่ยปากนะครับว่าจะอย่างไรต่อไปเพื่อนๆคิดว่ามีความเป็นไปได้แค่ไหนที่คล็อปจะกลับมาคุมทีมและเป็นทีมราชันชุดขาวเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับรวมถึงป้ายต่อไปของอลอนโซเนี่ยจะไปคุมทีมไหนก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยรวมถึงใครอยากได้ข่าวสารในวงการฟุตบอลเพิ่มเติมอย่าลืมครับเพิ่มเพื่อนมาได้ที่ลิงก์หน้าช่องได้เลยนะจ๊ะ